เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมมีข้อมูลความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพมาพูดคุยกันนะครับ สำหรับข้อมูลความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพวันนี้เป็นเรื่องของกรณีที่ลูกสำลักของติดคอนะครับเราจะต้องดำเนินการช่วยเหลืออย่างไรนะครับวันนี้ทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับเขาได้จัดทำเอกสารเผยแพร่ความรู้ข้อแนะนำนะครับวิธีปฏิบัติตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับกรณีที่ลูกเกิดอาการสำลักหรือมีของติดคอที่การช่วยเหลือนะครับกรณีเด็กเล็กหรืออายุน้อยกว่าหนึ่งปีเนี่ยนะครับหนึ่งกรณีที่ไม่หมดสตินะครับคือเด็กยังมีสติอยู่เนี่ยนะครับควรจะตรวจดูอาการทางเดินหายใจอุดกั้นเช่นร้องไม่มีเสียงไอไม่ออก สอง จับคว่ำตบหลังห้าครั้งสลับกับนอนหงายกดหน้าอกห้าครั้ง สาม ใช้ฝ่ามือรองเพื่อ support คอเด็กขณะตบหลัง สี่ ทำซ้ำจนสิ่งแปลกปลอมออกมา ห้า กรณีหมดสติให้ทำปฏิบัติการกู้ชีพขอความช่วยเหลือ หนึ่ง นะครับถ้าเห็นสิ่งแปลกปลอมค่อยๆดึงเอาสิ่งแปลกปลอมออกมานะครับ สอง ทำการปฏิบัติการกู้ชีพจนกว่าความช่วยเหลือจะมาถึงนะครับ สำหรับกรณีเด็กที่โตนะครับ วิธีปฏิบัติก็คือ หนึ่ง กรณีไม่หมดสติถามว่าพูดได้ไหมนะครับให้ลงมือช่วยเมื่อเห็นว่าพูดไม่มีเสียง สอง รัดกระตุกที่ท้องเหนือสะดือใต้ลิ้นปี่นะครับ สาม ทำซ้ำจนสิ่งแปลกปลอมออกมา สี่ กรณีหมดสติให้ทำปฏิบัติการกู้ชีพและขอความช่วยเหลือนะครับ หนึ่ง ก็คือถ้าเห็นสิ่งแปลกปลอมค่อยๆดึงเอาสิ่งแปลกปลอมออกมานะครับ สอง ทำการปฏิบัติการกู้ชีพจนกว่าความช่วยเหลือจะมาถึงนะครับ ครับและนี่ก็คือความรู้ในเรื่องของการช่วยเหลือลูกที่สำลักหรือของติดคอนะครับว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับก็เป็นความรู้ที่จัดทำและเผยแพร่โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้กับเราในคลิปต่อๆไปนะครับเพียงแต่ท่านกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้เท่านี้ท่านก็ไม่พลาดที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราในคลิปต่อๆไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ